นี่ค่ะทุกคนเจออีกแล้ว นะคะ ดอกนี้จะไว้ให้มันโต แต่ก่อนรจนาเก็บอยู่นะ ตอนนี้ไว้ให้มันโตจะได้น้ำหนักเยอะๆค่อยกลับมาอีก อ้าว
แล้วเก็บ
พวกเราเก็บเห็ดครับ
ให้หนูให้หนูเก็บ
ให้หนูเก็บ โอเค น้องจอนเก็บ เก็บยังไงเดี๋ยวแม่ไปไม้ให้ นี่นะคะเก็บเห็ดกัน ปึ๊บ ให้หน่อย
ให้หนูเก็บ
ให้หนูเก็บ หนูเก็บเห็ด เก็บเห็ดกับน้องจอนนะคะทุกคน น้องจอนเก็บลูก ปัดด้วย ปัดด้วยนะน้องจอนนะ แล้วมันเลือกขนาดนั้นสิ นี่เราแค่นี้พอน้องจอนเนี่ย เนี่ย ปัดอย่างนี้นี่ แค่นี้พอนี่ เอาแค่นี้พอแล้วก็ปัดข้างบนเนี่ย เนี่ย เก็บช่วยกัน
ครับให้หนูเก็บอันนั้น
เอาให้หนูเก็บอันนั้นอ่ะโอเค
หนูเก็บคนเดียวได้
หนูเก็บคนเดียวได้ <laughs> หนูเก็บคนเดียวได้ เด็กบ้านนี่ชอบเก็บเห็ดกับแม่
อันนี้จึงเก็บ
เราไม่ได้ไปไกลใช่ไหมน้องจอนป่าบาง
อันนี้จึงเก็บอันนี้จึงเก็บอันนี้จึงเก็บ
โอเคไอ้จอนเก็บ บางป่าที่ไปนะคะทุกคนเขาเก็บก่อนเราแล้วน้องจอนที่มาเห็นไว้ใช่ไหมลูก เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เสียใจทำไมมันไปได้ยังไง เขามาเก็บก่อนแม่แล้วเนี่ย
พวกเราเก็บเห็ดพวกเรา Mama crazy. Mama crazy. ครับเอาถังมา
ข้างจอนไง
ไหน
นั่งถังข้างจอนใช่เหรอ ถังอยู่ข้างหนูอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ย เอาถังใส่ เอาใส่ลูก
มันครับต้นที่ยุง ยุง ยุง ต้นได้ยุง
ไหนลูก
อยู่นี่
โอ้โห
หนูจับยุงแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็บิด
เหรอ
ช่วยบิดลูก
มันข้างทางจริงนะทุกคนเนี่ย
ให้แม่
ครับ มาเด้อ นี่เราจะเจอนะ อันนี้ไม่ได้บังแผนเลยทุกคน ดู นี่ ดอกใหญ่ไหม หันไปทางนู้นจ้า หันไปทางนู้นจ้า ว้ายรจนาเห็นเห็ดปีนี้ นู่น ฝั่งนู้นอีกค่ะ